เอาละครับตอนนี้ หนุ่มหล่อของเรามาแล้วเสียงดังๆต้อนรับคุณไรอันหน่อยแล้ว
เสียงจงมาเสียงจงมา
โอเค อันนี้ออเดอร์ไว้ก่อน
เอาเดี๋ยวไปก่อนขอแป๊บหนึ่ง
แล้วแต่เดี๋ยวเวลาแบบ Official on Stage บนเวทีจะต้องดังคูณ 10 แน่นอนนะครับ อีกสักครั้งหนึ่งนะฮะต้อนรับคุณลูกค้าของ Terminal 21 โคราชเข้าสู่บรรยากาศของ Summer Fest นะครับ ที่วันนี้เราหยิบยกความสุขมาสาดให้กับคุณลูกค้า ตั้งแต่วินาทีต่อจากนี้เป็นต้นไป เพราะว่าอีกสักครู่มันกันอย่างแน่นอนครับ
ถูกต้องค่ะนะคะแล้วก็บรรยากาศนะคะชายหาดทะเลสวยๆนะคะที่เป็นทะเลแบบติดแอร์อยู่ตรงนี้แล้วเย็นสดชื่นรวมถึงด้านหลังตรงไอเฟลนะคะที่เราเหมือนยกไมอามี่มาอยู่ตรงไอเฟลบรรยากาศดีมากทุกจุดทุกมุมและทุกชั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะได้มาพบกันกับเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่เหมือนกับจะเต็มรูปแบบไหมเชื่อว่าหลายๆคนนะคะรอคอยชมโชว์อยู่นะคะแต่เชื่อว่าน้องมีความตั้งใจอยากจะมามอบให้ทุกครั้งเพราะว่าตั้งแต่หลังไมค์แล้วน้องบอกว่ามีเซอร์ไพรส์สำหรับแฟนๆชาวโคราชรวมถึงทุกคนที่มารอกันตั้งแต่7
ครับ
โมงเช้า8 โมงเช้าวันนี้ต้องขอบคุณด้วยมาจากหัวใจเลยเพราะว่าวันนี้ทุกคนนะคะแม้ว่าจะเดินทางมาใกล้เดินทางมาไกลมาอยู่กันที่โคราชนะคะมารับความสุขกันแบบนี้และงานของเราค่ะมีจนถึง 21 เมษายนเลยพี่น้องค่ะ
47 เพลงต่อจากนี้
เฮ้ยเฮ้ย47 เพลง
จุใจไหมครับ
น้องบอกน้องไหวน้องไหว
น้องมองหน้าโอ้47เลยเหรอพี่อ่ะอย่างนี้นิดหนึ่งนะครับเพื่อทำให้อรรถรสในการรับชมมินิคอนเสิร์ตต่อจากนี้เนี่ยได้มีความสุขไปด้วยกันผมขออนุญาตนะครับสำหรับท่านใดที่วันนี้มีกระเป๋าสะพายกระสะพายข้างกระเป๋าเป้ผมขออนุญาตเพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สินนะครับขออนุญาตเอามาไว้ด้านหน้า
ครับผม ใช้แล้วนะคะต้องดูแลทรัพย์สินของเราด้วยนะคะหรือว่าบางทีอาจจะแบบก่อนที่จะออกจากพื้นที่ละกันจะต้องดูแลหันกลับมาดูตรวจเช็คความพร้อมเรานิดนึงหรือถ้าเกิดว่ามีอาหารเครื่องดื่มติดไม้ติดมือมาด้วย
ครับผม
อันนี้ช่วยเรารักษาความสะอาดนิดนึงละกันนะคะในระหว่างการรับชมโชว์เพราะว่าโชว์นี้บอกเลยว่าทางศูนย์การค้า Terminal 21 โคราชเอามาเพื่อแฟนๆน้องไรอันจริงๆเพื่อขอบคุณทุกท่านจริงๆที่มาโคราชที่มาชมกันวันนี้นะคะ
เอาละครับตอนนี้เวลาแห่งความสุขของทุกท่านพร้อมหรือยังครับเชื่อว่าชั้น G พร้อมชั้นหนึ่งพร้อมไหมครับ
ต้องดังกว่านี้ไหมอ่ะ
ชั้นหนึ่งแม่ รู้แล้วว่าพร้อมนะ
ด้านล่าง เขาพ่อเผื่อชั้นหนึ่งด้วย
โอ้ยเนาะก็จะพร้อม
เหมือนตัวน่ะอยู่ทุกชั้นเลยตอนเนี้ย
อ่ะโอเค ผมเชื่อว่าความสุขทุกวินาทีที่ Terminal 21โคราชจะมอบให้กับคุณลูกค้า ซึ่งตอนนี้ทุกท่านพร้อมแล้วครับ ที่จะสัมผัสกับความสุขและความสนุกสนานของสุภาพบุรุษหนุ่มหล่อของเรา ตอนนี้ด้านข้างก็พร้อมแล้วเสียงดังๆ ต้อนรับคุณไรอัน
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ